ครับก็สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูชัดในวิชา ดนตรี-นาฏศิลป์นะครับ วันนี้เราจะมาทบทวนกันเรื่องของนาฏศิลป์สากลนะครับ หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องของ นาฏศิลป์ไทยไปแล้วใช่ไหมครับว่านาฏศิลป์ไทยเนี่ยก็มีทั้งหมด4ภาคใช่ไหมครับ4ภาคมีภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเดี๋ยววันนี้เรามาดู นาฏศิลป์สากลนะครับว่ามีนาฏศิลป์ศิลปะอะไรบ้างนะครับถ้านักเรียนพร้อมแล้วนักเรียน มาฟังคุณครูพร้อมกันเลยนะครับ เปิดหนังสือตามไปด้วยก็ได้นะครับ ก่อนที่เราจะรู้ว่านาฏศิลป์สากลเนี่ยคืออะไรเราต้องรู้ก่อนนะครับว่า นาฏศิลป์เนี่ยมันกำเนิดมา ในรูปแบบ2สาเหตุใช่ไหมอย่างคล้ายๆกับของนาฏศิลป์ไทยเลยนั่นก็คือเรื่องของเกิดเองขึ้นมาตามธรรมชาติแล้วก็เกิดจากความเชื่อแล้วก็ความศรัทธา เหมือนกันเลยนะครับกำเนิดจากธรรมชาติก็คือกำเนิดจาก ลีลาท่าทางที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเช่น การกินการนอนการอารมณ์ความรู้สึกต่างๆแล้วเราก็ประดิษฐ์ออกมาเป็นท่าร่ายรำนะครับ ตอนที่สองก็คือกำเนิดจากความเชื่อและศรัทธา กำเนิดจากความเชื่อศรัทธาก็คือเรามีความเชื่ออย่างหนึ่งใช่ไหมเหมือนเราเคารพบูชาสิ่งหนึ่งเราจะมีสิ่งตอบแทนให้กับสิ่งที่เราเคารพบูชาได้อย่างไร ประมาณนี้นะครับหรือมีการแสดงเพื่อสรรเสริญ หรือว่าชื่นชม สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นนะครับเดี๋ยววันนี้คุณครูยก ตัวอย่างนาฏศิลป์สากลมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ มาดูอย่างแรกกันเลย นักเรียนน่าจะเคยเห็นนะครับ เรียกว่างิ้วนะครับงิ้วหรืออุปรากรจีนนะครับ งิ้วเนี่ยเป็นนาฏศิลป์ของอะไร ของประเทศจีนนะครับของประเทศจีนเป็นการผสมผสานกันนะครับระหว่างการขับร้องแล้วก็ทำท่าลีลาต่างๆนะครับโดยงิ้วเนี่ยเขาจะใช้นะครับในประเทศไทยเนี่ยจะเห็นโดยทั่วไป ตามศาลเจ้าจีนนะครับ เขามีงิ้วเพื่ออะไรงิ้วเนี่ยคือการแสดงเพื่อ ให้คนเข้ามาดูว่าวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของเขาเป็นไงในเนื้อหาของการแสดงงิ้วเนี่ยจะเป็นเรื่องของเทพเจ้าจีนซะส่วนใหญ่นะครับผู้แสดงเนี่ยจะแต่งหน้าเห็นไหมนักเรียนในตัวการ์ตูนนะครับอันนี้ดูภาพนะครับการแสดงงิ้วเนี่ยผู้แสดงส่วนใหญ่ จะแต่งหน้าแต่งองค์ทรงเครื่องได้แบบ เต็มใช่ไหมครับจะมีหน้าขาวมีชุดสีที่มีสันสดใสมีสีสันสดใส นะครับซึ่งการแสดงงิ้วเนี่ย พบมากในประเทศไทยนะครับตามศาลเจ้าต่างๆในที่เป็น ของคนจีน ในปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับการแสดงงิ้วถ้านักเรียนผ่านไปแถวถนนเยาวราชนะครับก็จะมีศาลเจ้าต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ย ก็มี วงการภาพยนตร์เหมือนกันถ้านักเรียนทันยุคของ การฉายหนังกลางแปลงนะครับก่อนที่เราจะฉายหนังเนี่ยเขาก็จะมีหนังงิ้วมาก่อนนะครับเป็นภาษาจีนครูลืมพูดไปก็คือ การแสดงงิ้วเนี่ยจะพูดกันเป็นภาษาจีนเท่านั้นนะครับไม่มีการพูดเป็นภาษาไทย นะครับเพราะว่ามันเป็นการแสดงของ คนจีนนะครับ นักแสดงก็จะแต่งหน้าเป็นหน้าสีขาวๆประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็คือการแสดงของอะไร คาบุกินะครับ การแสดงคาบุกินี่เป็นของการแสดงของญี่ปุ่นนะครับโดยผู้แสดงเนี่ยคล้ายๆกับงิ้วเลยแต่งหน้าสีขาวนะครับมีเอกลักษณ์มีความเคลื่อนไหวที่เป็นกระฉับกระเฉง มันจะมีการดัดแปลงก็คือมีการคาบุกิเปลี่ยนหน้ากากนะครับการแสดงคาบุกิเปลี่ยนหน้ากากอันนี้เป็นยุคสมัยใหม่แต่ว่าคาบุกิสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้แค่ ผู้ชายอย่างเดียวนะครับผู้ชายในการแสดงเท่านั้นเพราะว่าคาบุกิเนี่ยเป็นการแสดงของ เรื่องราวในเรื่องของซามูไรหรือแล้วก็สังคมในสมัยก่อนของญี่ปุ่นในยุคของเอโดะยุคประมาณยุคเอโดะประมาณนี้นะครับเพราะว่ายุคเอโดะเนี่ยมันยังเป็นยุคของ ที่มีซามูไรแล้วก็มี การปกครองแบบ พระมหาจักรพรรดิอยู่นะครับยังไม่ได้ปกครองแบบปัจจุบันนะครับก็คือจะมีการแบ่งเขตการปกครองแบบญี่ปุ่น ก็จะมีโชกุนนะครับแล้วก็มีซามูไรปกครองเขตนั้นขึ้นมา เพราะฉะนั้นการแสดงคาบุกิเนี่ยก็คือแสดงถึงความแข็งแกร่งความสง่างามของซามูไร นะครับ เดี๋ยวดูการแสดงต่อไปนะครับ ระบำหน้ากากเกาหลีทัชชุมนะครับ การแสดงนี้นะครับก็คือเป็นการแสดงของประเทศเกาหลีนะครับเป็นการแสดงที่อยู่ในสมัยโบราณมาจนถึงปัจจุบันนะครับซึ่งการแสดงนี้นะครับคล้ายๆกับ การแสดงผีตาโขนของภาคอีสานทางบ้านเราเลยนะครับเพราะว่าเขาจะใช้ หน้ากากนะครับในการแสดง ของผู้แสดงนะครับผู้แสดงจะสวมหน้ากากนะครับการแสดงนี้เขาบอกว่ามีประวัติมาก็คือเป็นการแสดงของชนชั้นล่างนะครับ ที่แสดงถึงความ เหลื่อมล้ำทางสังคมเป็นการแสดงที่เกี่ยวกับเสียดสีสังคมเขาจะไม่เปิดเผย ใบหน้าที่แท้จริงของผู้แสดงนะครับเพราะว่า เป็นการแบบ ปลดปล่อยความอึดอัดใจภายในร่างภายใต้หน้ากากด้วยนะครับทำให้แบบแสดงออกได้เต็มที่เวลาเราใส่หน้ากากครับคนอื่นก็จะไม่รู้ว่าเราเป็นใครนะครับเพราะฉะนั้นนี้คือหน้ากากทัชชุมนะครับซึ่งหน้ากาก ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นหน้ายิ้มนะครับอันนี้จะเป็นหน้าบึ้งใช่ไหมแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยหน้ากากทัชชุมเนี่ยเขาจะเป็นหน้ายิ้มซะส่วนใหญ่ จะใส่ชุดประจำชาติของเขาเลยเห็นไหมครับ เนื้อหาของการแสดงหน้ากากทัชชุมเนี่ย ก็ที่ครูบอกแล้วก็คือเป็นการเสียดสีสังคม นะครับ แล้วก็กระตุ้นเตือนให้ผู้คนเนี่ยตระหนัก ต่อการกระทำผิดของขุนนางที่อยู่ ชนชั้นที่สูงกว่านะครับซึ่งหน้ากากทัชชุมเนี่ยเป็นวัฒนธรรม มรดกของเกาหลี ก็เลยก็ว่าได้นะครับ ถ้านักเรียนได้มีโอกาสไปประเทศเกาหลีนักเรียนก็ ไปดูการแสดงนี้นะครับ ต่อไปข้ามมาฝั่งทวีปยุโรปกันบ้างนะครับ ทวีปยุโรปอันนี้เป็นการแสดงบัลเล่นะครับบัลเล่เนี่ย เป็นการแสดงที่เป็นการเต้นนะครับเต้น แล้วก็มีดนตรี ด้วยนะครับมีดนตรีเป็นการเต้นของชนชั้นสูงมีแหล่งกำเนิดมาจาก อิตาลีแล้วก็แถบฝรั่งเศสนะครับวิธีการเต้นเขาเนี่ยคือเขาจะไม่ใส่รองเท้านะครับ จะไม่ใส่รองเท้าจะใช้แต่ว่าจะใช้ปลายเท้าเป็นสิ่งสำคัญเลยในการประกอบการแสดงนะครับ เขาสันนิษฐานว่านะครับบัลเล่เนี่ย มีต้นกำเนิดมาตั้งแต่สมัยฟื้นฟูศิลปะยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาการนะครับซึ่งยุคนี้นะครับเป็นยุคที่ ศิลปะวิทยาการต่างๆเนี่ยได้นำกลับมาใช้ ใหม่ทำให้เกิด ศิลปะเฟื่องฟูมากมายเช่นภาพวาดต่างๆการแสดงแล้วก็ การสำรวจโลกนะครับซึ่งอันนี้เป็นยุคสมัยฟื้นฟูศิลปะวิทยาการเขาจะฟื้นฟูศิลปะหลายอย่าง นะครับ การเต้นบัลเล่เนี่ยจะมีเฉพาะในผู้หญิงซะส่วนใหญ่ นะครับผู้หญิงจะเต้นบัลเล่จะมีการแสดงเดี่ยวการแสดง หมู่หรือเป็นคู่ก็มีนะครับ การแสดงบัลเล่เนี่ยเป็นบางทีก็มีอุบัติเหตุใช่ไหมนักเรียนเห็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการแสดงบัลเล่เนี่ยจะต้องมีการดูแลอย่างใกล้ชิดกับ ครูฝึกที่มีความรู้ความชำนาญนะคะเพราะว่าถ้าเราฝึกเองเนี่ยอาจจะทำให้ เกิด อันตรายต่อร่างกายเราได้นะครับเพราะว่าบัลเล่เนี่ยเป็นการที่ใช้ปลายนิ้ว เท้าของเราเนี่ยในการหมุนตัว นะคะให้เกิดความสวยงามนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีความดูแล ให้ดีด้วยในการ แสดงบัลเล่ต์นะครับต่อไปเป็นระบำฟลามิงโก้นะครับ ระบำฟลามิงโก้นะครับเป็นการแสดงของ ประเทศแถบประเทศสเปนนะครับเป็นการแสดงที่เน้นนะครับ เน้นจังหวะเท้าซะส่วนใหญ่นะครับ จังหวะเท้าต้องเร็วแล้วก็ ต้องแบบโดดเด่นด้วยการแสดงฟลามิงโก้เนี่ยจะมีดนตรีเข้ามาเกี่ยวข้องเช่น การ ตีกลองการเต้นด้วยไม่ใช่การ ดีดกีตาร์นะครับประกอบทำนองต่างๆการเล่นกีตาร์การเต้นรำการปรบมือให้เข้ากับจังหวะในการเต้นแล้วก็ ชุดการแสดงที่ มีสี ฉูดฉาดมีสีสันสดใสจัดจ้านนะครับเดี๋ยวดูภาพนะครับอันนี้เห็นไหมนักเรียนจะมีคนเล่นดนตรีนะครับเป็นกีตาร์คลาสสิกแล้วก็มีคนเต้นเป็นผู้หญิง นะครับ นักเรียนสังเกตที่มือของคนที่เต้นนะครับก็จะมีนะครับกลับ ด้วยนะครับเป็นการตีเพื่อที่จะบอกจังหวะ นะครับ จังหวะในการเต้นของเขานะครับเพราะว่า ระบำฟลามิงโก้เนี่ยเป็นระบำที่ เน้นจังหวะเร็วในการเต้นของเขานะครับ ซึ่ง นักเรียนอาจจะคิดถึงมาทาดอร์ใช่ไหมถ้าเกิดนึกถึงประเทศสเปนเนี่ยก็คือการเล่นวัวกระทิงใช่ไหมครับการเล่นสู้กับวัวกระทิงดุนะครับซึ่งสีแดงนี่ก็เป็นสิ่งที่กระทิงไม่ชอบใช่ไหม นักเรียนอาจจะเห็นในหนังนะครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะครับทั้งหมดที่คุณครูสอนในวันนี้นะครับ เดี๋ยวทวนใหม่นะครับ เอาตั้งแต่งิ้วเนี่ยก็คือเป็นการแสดงในของ จีนใช่ไหมงิ้วนะครับเป็นการผสมผสานระหว่าง การ ประวัติศาสตร์เอาเนื้อหาในประวัติศาสตร์หรือในพงศาวดารจีนเนี่ยมาบัดแปลงแล้วก็มาเป็นบทละคร นะผู้แสดงจะแต่งหน้าสีขาว แล้วก็แต่งชุดสีสันสดใสนะครับคาบุกิ ก็จะแสดงเฉพาะ คนที่เป็นผู้ชายเท่านั้น นะแสดงเนื้อหาของ การแสดงคาบุกิเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตชาวเมืองแล้วก็สังคมซามูไร ในยุคเอโดะนะครับแล้วก็ระบำหน้ากากเกาหลีพัชชุม นะครับเป็นการแสดงสมัยโบราณของชาวเกาหลีนะครับของการแสดงของชนชั้นล่างที่มันการคับข้องใจแล้วก็สวมหน้ากากระบายความอัดอั้น ภายใต้หน้ากากแล้วก็ไม่เปิดเผยตัวตนของเขานะครับ บัลเล่เป็นการแสดงของ ฝั่งยุโรปนะครับเป็นการเต้นชั้นสูงในราชสำนักอิตาลีฝรั่งเศส นะครับก็คือเป็นการแสดงที่การ เต้นรำโดยการใช้ปลายนิ้ว เท้าของตัวเอง ในการหมุนตัวนะครับแสดงถึงความสวยงาม ระบำฟลามิงโก้นะครับเป็นการแสดงที่ เน้นท่วงท่าความจังหวะเท้านะครับใช้อุปกรณ์การแสดงแล้วก็มี เครื่องดนตรีประกอบมากมายนะเช่นกีตาร์กลอง แล้วก็การแต่งกายที่มีสีสันสดใส นะครับ ต่อไปการบ้านเหมือนเดิมนะครับให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัด ในแบบฝึกหัดให้เสร็จนะครับ ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับก่อนที่คุณครูจะเปิดวันก่อนที่เราจะเปิดเทอมเปิดเรียนแล้วก็สอบนะครับ สุดท้ายนี้ครับคุณครูก็ขอให้นักเรียนเนี่ยดูแล สุขภาพร่างกายของนักเรียนให้ดีๆนะครับเตรียมพร้อมกับ ช่วงนี้ใช่ไหมที่มีสถานการณ์ โรคระบาดนะครับ ก็ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพแล้วก็ หมั่น ล้างมือบ่อยๆแล้วก็ส่งงานคุณครูด้วยนะครับขอบคุณครับ
ร่วมกับคณะบัลเล่ The North Eastern Ballet Theatre Thailand และสิริบัลเล่ Academy มหาสารคาม จัดการแสดงบัลเล่การกุศล ภายใต้การควบคุมการแสดงโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์สิริมงคลนาตยกุล จัดขึ้นเพื่อหารายได้ผู้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม สมทบทุนมอบให้กับมหาวิทยาลัยมหาสารคาม โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 พฤศจิกายน 2554 ที่ผ่านมา จัดแสดง2รอบ รอบ